บรรดาพระประยุรยตาของพระพุทธองค์ยังมีทิ่ทีเห็นว่าพระพุทธองค์มีวัยอ่อนกว่านำซ้ำยังจัดให้ราชกุมารมานั่งข้างหน้าเพื่อจะได้ไม่ต้องถวายบังคมแสดงความเคารพนอบน้อม เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ประสูติใหม่ๆได้รับคำทำนายและถวายนมัสก,การจากท่านอสิตาดาบทม่มอมฉันได้ถวายนมัสก,การครั้งแรกต่อมาในงานพระราชพิธีแรกนาขวัญพระพุทธองค์ประทับใต้ต้นว่าเงาร่มไม้นั้นก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปตามแมวดวงอาทิตย์เวลาบ่าย หม่อมฉันจึงถวายนมัสก,การเป็นครั้งที่สองในครั้งนี้นับว่าเป็นปฏิหารปรากฏเป็นที่อัศจรรย์หม่อมฉันขอถวายนมัสก,การอีกเป็นครั้งที่สาม นี่คือฝนโบกคอรพัดเป็นหยาดน้ำสีแดงผิดจากน้ำฝนทั่วไปผู้ใดปรารถนาให้เปียกตัวก็จะเปียกหากไม่ปรารถนาแม้แต่เม็ดหนึ่งก็ไม่เปียกเหมือนหยาดน้ำที่ตกลงสู่ใบบูแล้วกลิ้งตกลงไปอย่างนั้นพระบิดา เหล่าปะยญ,ญายาตทั้งหลายฝนโบกขอรพัฒนี้มิใช่ว่าจะตกท่ามกลางที่ประชุมแห่งพระประัญญายาทในครั้งนี้เท่านั้นในอดีตการครั้งที่เราเสวยชาติเป็นพระเวสสันดรฝนโบกขอรพัฒนี้ก็เคยตกลงท่ามกลางที่ประชุมของพระประัญญายาทเช่นกันท่านทั้งหลายผู้รักษาศีลย่อมไปสู่สุคติผู้รักษาศีล ย,ย่อมเพียบพร้อมด้วยพวกสสมบัติผู้รักษาศีลย่อมไปถึงพระนิพพานได้ท่านทั้งหลายจึงควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์กุดผ่องเถอด